ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับเรามาพิสูจน์มาตามล่าปลาใหญ่กันครับ เป็นบ่อบ้านปราสาทนะครับ ตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับบ่อที่ลงแล้ว ไม่เจอปลาบึกครับเจอแค่ตัวเดียวครับ วันนี้ทีมงานนะครับมาตามล่าโดยใส่มองนะครับ มองตะข่าย50 เซนครับ ก็รอลุ้นรอติดตามไปเนาะมี2ชุด3ชุดครับเดี๋ยวทยอยลงกัน ฝั่งนู้นก็ลงไปแล้วครับ หนองใหญ่นะครับ30 ไร่อยู่มั้งครับ มารอลุ้นครับไซส์ใหญ่ไซส์ที่เขาได้ไป82 โลนะครับ ที่หว่านได้ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งนะครับเขาได้เมื่อเช้า เขาลองกลางดูตอนกลางคืนนะครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูครับ แล้วก็รอลุ้นนะครับว่าจะมีติดตรงไหนอีกเพราะเขาเห็นบอลแล้วครับ ไซส์100 บวกจะมีอยู่จริงไหม เดี๋ยวพามาดูครับนี่ เส้นนี้เลยครับที่ติด เส้นนี้ครับที่ติดนี่ครับ ใหญ่มากพี่น้องเดี๋ยวให้ดูครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาดู นะครับ ดูตานะครับตาตะข่าย ว่า50 เซนนะครับ นะครับดิ ใหญ่มาก นี่ครับ ติดตัวหนึ่งพี่น้องเราก็เลยเห็นมันขึ้นอีกตอนเช้า ก็เลยพากันมา ลงข่ายเพิ่มครับ ว่ามันน่าจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้ครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ อยู่ประมาณ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับ ที่ได้ไปก็น่าจะรุ่นนี้แหละครับที่เขามาหว่านกันได้ก็ น่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึง ห่างกันไม่กี่โลหรอก นี่ครับ แรงเยอะมาก ใหญ่ครับใหญ่ รอลุ้นครับ รอลุ้นตัวต่อไปครับจะไซส์ใหญ่กว่านี้ไหม
มันដាក់
พี่น้องมาดูปลายี่สกก่อนครับ อันนี้มันเซนเนี่ย
20
20 เซนครับติดมอง20 เซนเสียงมันในฟิล์มแล้ว
នេះទៅដល់
นี่ครับพักก่อนพี่น้อง ลงไว้บางส่วนพักก่อนครับมีติดมาอยู่ครับเป็นยี่สก รอลุ้นมันจะตุ้มตรงไหนครับ เอาละครับตอนนี้กำลัง ดึงตะข่ายเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ดึงเข้ากลางนะครับ เวลาน่าจะอยู่ในวงล้อมนี้เลยครับ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงครับรอลุ้นกันพี่น้อง พี่น้องดึงแล้วครับดึงแล้วครับดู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 ตรงน้ำเป็นเวิงเวิงนู่นครับดู อ๋อดูดู เอาละครับดึงแล้วครับเมื่อกี้ดิ อยู่ไม่อยู่ครับรอลุ้นครับ เอา ดึงครั้งเดียวดึงครั้งเดียวเอง เอานี่เขากำลังต้มอยู่นู่นครับต้นอยู่นู่นแต่มีเจ้าโอ้ยมีตัวหนึ่งนี่ โดนอยู่ฝั่งนี้ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ กดมาแล้วจะมาเช็คดูครับ มันอยู่ไหมนี่ครับตรงนี้แหละตรงนี้แหละนี่ ตรงกลางนี่ครับ นั่นแหละตรงหน้านั่นเลยออกซ้ายหน่อยนึง นั่นละ มาพี่น้อง ตรงนั้นแหละ ไม่อยู่ครับ ขาดบ่ อ๋อแค่มาชนครับ ฮะ ดึงเลยนี่ดึงทุ่นทางนี้ยูบไปเลย ไม่อยู่ครับ แค่มาชนแค่มาชน ขาดเหรอ โอ้ โอ้ เออขาดอย่างใหญ่อะ พอพี่น้อง แต่ก้อนเปิดไอ้ที่ขาดให้ดูหน่อยที่ กลางให้ดูหน่อยที่ขาดอะ ปอ <laughs> โอ้ยอย่างใหญ่อะ พี่น้องโอ้ยขาด พี่น้อง30 เซนครับขาดไปเรียบร้อย เขาว่าในวงนั้นยังอยู่ครับ ในวงล้อมนั้นนะครับยังอยู่ครับ รอลุ้นครับไซส์ไหนพี่น้อง ตีวงจำกัดแคบมาเรื่อยๆแล้วครับ ยกตามันให้ดูหน่อย30 เซนเป็น เบอร์อะไรตัวนี้ เบอร์18ขาดไปเรียบร้อยพี่น้อง น่าจะรุ่น 70-80 แล้วมั้ง เอาละครับเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ รอลุ้นครับจะมีอะไรบูบาบไหม อันนี้ยังทรงอยู่นะครับ ยังไม่เห็นนะครับ รวบตะข่ายมา สนิทกันแล้วนะครับ แต่ยังไม่หมดอยู่ฝั่งนู้นนิดนึง แต่ยังไม่ต่ำนะครับ ยังไม่ชนอาจจะหลุดก่อนก็ได้ครับ อาจจะเปิดออกก่อน เพราะว่ามันไปชนฝั่งนู้นจนขาด เราลุ้นครับให้มันสนิทกันดีครับ จะมีอยู่ไหม ตะข่ายชิดกันหมดแล้วครับ ไม่เห็นนะครับเงียบ น่าจะหลุดออกได้ครับ น่าจะเปิดออกได้ น่าจะไม่อยู่แล้วพี่น้อง ได้แค่เห็นมันชน ฝั่งนู้นครับแล้วก็ได้ตัวแรก ที่ติดเมื่อเช้านะครับผมมาไม่ทัน มาถ่ายไม่ทัน เอามาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้อง ไม่เจอตัวมันครับ มันจะอยู่มุมนู้นแล้วขาดไป